ซี ช่วงนี้ฉันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ฉันขอยืมเงินเธอสัก200,000ได้ไหม
200,000เหรอ เรื่องเด็กน้อยไม่มีปัญหาหรอกมาเดี๋ยวฉันโอนให้เลย
ขอบใจเธอมากเลยนะ
ขุน คือ เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันน่ะ
คืนเงินอะไรวะ
ก็เงิน200,000 บาทที่แกยืมฉันไปไง นี่ ฉัน ซื้อของมาฝากนายด้วยนะ นี่ก็สิ้นปีแล้วอ่ะแกยังไม่คืนเงินฉันเลยอ่ะคืนเงินฉันเถอะนะ
คิวตอนนี้ฉันไม่มีอ่ะให้ทำไงวะ
คุณลูกค้าคะ รถเบนซ์ที่ให้ไปย้ายย้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
เออแกฉันว่าเรื่องยืมเงิน
เออซี ฉันยืมเงินเธอแค่1 เดือนจริงๆนะ
1 เดือนนะ
ใช่ใช่อะ
ขุนคือตอนนั้นแกบอกว่าแกจะยืมฉันแค่เดือนเดียวแล้วแกก็จะคืนฉันไงแต่เนี้ยผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วอ่ะแกยังไม่คืนฉันเลยอ่ะ คืนฉันเถอะนะฉันจำเป็นจริงๆอ่ะ
ฉันไปบอกแกตอนไหนวะ ว่าฉันจะยืมแกแค่เดือนเดียวเนี่ยแกฟังผิดหรือเปล่าคิว
ซี ฉันสาบานได้เลยนะว่าเดือนหน้าฉันจะคืนให้เธอจริงๆ และฉันก็จะคิดดอกเบี้ยให้เธอ1%ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยฉันไม่คืนเธอ เธอคิดดอกเบี้ยกับฉัน2%ก็ได้นะซีนะ ฉันขอร้องละให้ฉันยืมเถอะนะ
นี่ขุน แกสาบานกับฉันเองนี่ว่าแก จะให้ฉันคิดดอกเบี้ยด้วยอ่ะ คือแกให้ฉันคิดดอก1%ถ้าหลังจาก1 เดือนที่แกยืมแล้วไม่คืนเนี่ยแกก็จะให้ฉันคิด2 เท่าเลยอ่ะ
คิว แกนี่พูดไปเรื่อยนะฉันไปรับปากแกตอนไหนฮะว่าจะทำสัญญากับแกเนี่ย
ซี เพื่อความสบายใจงั้น เราทำสัญญากู้เงินไหม ฉันจะระบุให้ชัดเจนเลยว่า ฉันจะให้ดอกเบี้ยเธอเท่าไหร่ แล้วฉันก็ จะพิมพ์ลายนิ้วมือลงในสัญญาเลยนะ เอาแบบนี้เธอโอเคไหมซี นะ
ฉันไม่ได้พูดไปเรื่อยนะตอนนั้น นายยังทำสัญญากู้ยืมเงินกับฉันเลยอ่ะ เนี่ยเดือนแรกอ่ะแกให้ฉันคิด1%พอเดือนที่2แกก็ให้ฉันคิด2%อ่ะ
ใช่ไง ฉันเนี่ยทำสัญญากู้ยืมเงินกับนายแต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้นเนี่ยฉันจะได้ยืมเงินจากแกเหรอ <sighs> นี่เงินที่ฉันยืมมาด้วยความสามารถของตัวเองเนี่ยทำไมฉันต้องคืนด้วยวะ
แก ฉันว่านะ เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ไม่ควรยืมเงินกันแก
ซี ฉันขอร้องเถอะนะ ฉันมีปัญหาจริงๆ ให้ฉันยืมเถอะนะ นะ นะ ให้ฉันยืมเถอะนะ นะ นะ
แกลุกขึ้นก่อน
ขุน ฉันว่าแหละฉันขอร้องเธอนะคือ ตอนนี้ฉันว่าแหละฉันขอร้องจริงคือตอนนี้ฉันมีปัญหาจริงอะ ดอกเบี้ยฉันไม่เอาละเงินต้น200,000ฉันก็ไม่เอา แกคืนเงินฉันแค่100,000เดียวก็พอนะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงอะนะนะนะขอร้องนะ นะ
เท่าไหร่นะ
100,000
ตอนนี้100ฉันยังไม่มีเลย
เอ้า
เออ แก ฉันนึกถึงได้ ฉันมีธุระ ไปก่อนนะ
ซี ฉันรู้นะว่าเธอไม่เชื่อใจฉันอะ งั้นเอางี้นะ ฉันเอารถยนต์ฉันอะค้ำประกันไว้ มูลค่าอย่างน้อยก็1 ล้านบาทอะนะ ฉันขอร้องล่ะเขาให้ฉันยืมหน่อยนะนะ นะ
ขุน นายช่วยเอารถของนายกลับไปเลย รถของแกมันเก่ามากเลยอะตั้งแต่แกเอามาจอดไว้ที่บ้านฉันเนี่ยฉันไม่ได้ขับเลยสักครั้งอะ แถมฉันยังต้องเสียค่าซ่อมไปอีกตั้ง100,000อะ
คิว ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่ารถคันนั้นเนี่ยถ้านายซ่อมได้เนี่ยนายก็เอาไปเลยแต่นายซ่อมไม่ได้เองอะ ตอนที่ฉันขับไปให้นะมันก็ยังดีอยู่เลยแต่พอมันพังยามาคืนฉันเนี่ยนะแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนทำพังฮะ
แก ฉันมีธุระจริงๆ ไปจริงๆแล้วนะ
ซี ซี ซี
คิว เงินเนี่ยฉันคืนแกไม่ได้จริงๆนะ ขอโทษด้วย
เออ ฉันเอารถไปซ่อมให้แกก็ได้ แต่ว่าฉันซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยแกก็เอาเงินค่าซ่อมรถแล้วก็คืนเงินฉันด้วย100,000มาให้ฉันนะ
นี่แกจะเอาเงินฉันไปซ่อมรถเหรอ ฝันไปเถอะ
ไอ้เลว
ใครเนี่ย
ไอ้หัวหมอ ยืมเงินแล้วไม่รู้จักคืนไอ้สารเลวรู้ไหมว่าทำให้กูเดือดร้อนไปด้วยเนี่ยกูยืมเงินเพื่อนกูไม่ได้รู้ไหมเพราะมึงเนี่ย ไอ้เลวไอ้สารเลว
แม่ วันนี้ผมมาซื้อรองเท้าให้เมียผมนะ ไม่ได้มาซื้อให้แม่ น้องครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
รองเท้าที่ดีแล้วก็แพงที่สุดในร้านเนี่ยอยู่ไหนล่ะครับ พาผมไปดูหน่อยสิ
เชิญทางนี้เลยค่ะ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้ามาใหม่ของทางร้านเราไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการไซส์ไหนคะ
ไซส์36ครับ
ไซส์36พอดีเลยค่ะ คุณลูกค้าจะดูก่อนไหมคะ
แม่ครับ คู่นี้สวยดีนะครับ เอาคู่นี้แหละครับไซส์นี้เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แม่ เมียของผมเนี่ยเขาทำงานบ้านไม่เป็น แม่อยู่บ้านนอกแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ไม่อยู่กับเราเนี่ยแม่ก็ช่วยทำงานบ้านด้วยนะครับ เสื้อผ้าก็ซื้อมาละ3 ตัว เดี๋ยวซื้อรองเท้าอีกคู่หนึ่งเสร็จเนี่ยเรากลับบ้านกันเลยนะครับ แล้วพอถึงบ้านเนี่ยแม่ต้องรีบทำกับข้าวพวกเราเลยนะ เฮ้ยแม่ นี่มันเสื้อผ้าเมียผมนะ ดูสิน่าสกปรกหมดแล้วเนี่ยถือของยังไงให้หล่นฮะรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลย
ป้าครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณป้าครับเมื่อกี้เห็นคุณป้าอยากจะลองรองเท้าคู่นั้นใช่ไหมครับ
เออ ใช่จ้ะพอดีว่าป้าเพิ่งเข้าเมืองครั้งแรกอ่ะป้าว่าจะไปเยี่ยมลูกสะใภ้อะค่ะ แต่ว่ารองเท้าของป้ามันเก่าแล้วมันก็เปื้อนด้วยอะค่ะ ป้ากลัวว่าจะไปละบ้านเขาอะ ป้าก็เลยอยากจะได้รองเท้าคู่ใหม่อะค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณป้ารอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณป้าชอบเนี่ย คุณป้าลองสวมดูก่อนนะครับ
ลองอะไรล่ะ รีบไปจ่ายเงิน
คุณ รองเท้าคู่นี้ผมจะไม่ขายให้คุณ
นี่คุณหมายความว่ายังไงฮะ
ผมเห็นคุณตั้งแต่เข้าร้านมาแล้ว สิ่งที่คุณทำกับแม่คุณทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนเป็นลูกคนหนึ่งควรทำเหรอ แม่ของคุณเนี่ย เขาเลี้ยงคุณตั้งแต่เล็กจนโต เพื่อมาเป็นคนรับใช้คุณเหรอเพื่อมาช่วยถือของมาช่วยจ่ายเงินให้คุณอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่คุณทำกับแม่คุณเนี่ยอย่าว่าแต่ไม่ขายรองเท้าให้คุณเลยต่อให้ผมต่อยหน้าคุณสักทีเนี่ย มันก็ยังไม่สะสมกับสิ่งที่คุณทำเลย รองเท้าคู่นี้ผมจะไม่ขายให้คุณ
เออ คุณคะ อย่าไปโกรธเขาเลยค่ะ ฉันว่าคุณน่ะขายรองเท้าคู่นั้นให้เขาเถอะนะคะเขาคงอยากจะซื้อไปให้ ภรรยาเขาจริงๆอะค่ะ จะขอร้องเถอะนะคะคุณขายให้เขาเถอะค่ะ
แม่ครับ ผมไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับ
จ้ะเล่นกันดีๆนะลูก
ครับ
ถ้าผมเดาไม่ผิด รองเท้าคู่ที่คุณป้าอยากจะได้เนี่ย ก็เพื่อที่จะได้เดินเหินสะดวก เวลาที่ทำงานบ้านให้คุณรับใช้พวกคุณไง คุณดีกับภรรยารักภรรยาซื้อของให้ภรรยาของคุณเนี่ยมันเป็นหน้าที่สามีที่ดี แต่สิ่งที่คุณควรทำไม่น้อยไปกว่ากันก็คือ การดูแลพ่อแม่ กตัญญูต่อพ่อแม่คุณลองดูสิ รองเท้าแม่คุณเนี่ย มันเก่าแค่ไหนแล้ว
นี่แม่ซื้อรองเท้าใหม่มาให้นะเดี๋ยวลองใส่ก่อน นี่ ข้างนึง ใส่ได้ไหม
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้วอ่ะ แม่นั่ง ครับ เดี๋ยวแม่ลองคู่นี้ดูนะครับ
พ่อแม่เลี้ยงเรามาจนโต เขาก็ลำบากมากพอแล้ว ไม่ควรอ้างว่าจะดูแลเขา พาพวกเขามาอยู่ด้วยแท้จริงแล้วคือจะให้เขามาดูแลรับใช้เรา ต้องเป็นลูกที่ดีก่อน ถึงจะเป็นสามีและพ่อที่ดีได้
นี่ วางลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครให้แกมากินอาหารเรือเนี่ย
ผมแค่จะมาเก็บ
มาเก็บอะไร ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกควรอยู่ อยากกินข้าวฟรีอะไปหลังครัวนู่น
นี่คุณปฏิบัติกับลูกค้าทุกคนแบบนี้เหรอ
ดูการแต่งตัวของแกสิ กรรมกรชัดๆแกมีปัญญามาสั่งอาหารในภัตตาคารนี้กินเหรอ และยังมาเรียกตัวเองว่าเป็นลูกค้าอีก สี่ เธอช่วยมาจัดการให้ผู้ชายคนนี้หน่อยสิ
คุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ามีอะไร คุณลูกค้าบอกฉันได้เลยนะคะ เรื่องเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่ ทำไมอาหารโต๊ะนั้นน่ะ ถึงได้กินเหลือเยอะจังเลย
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าดูเมนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาเสิร์ฟค่ะ
เจ้านายครับ เจ้านายตรวจงานที่ไซต์งานก่อสร้างเสร็จหรือยังครับ ผมจะได้เข้าไปรับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ภัตตาคารในเครือของเราอะใกล้ๆไซต์งานอะ พักหลังมาเนี่ย ลูกค้า complain เยอะมากผมอยากมาดูด้วยตาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ครับ
น้ำได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว สั่งให้ผมเหมือนโต๊ะนั้นอะเซตหนึ่ง
คุณลูกค้าแน่ใจเหรอคะ ว่าจะสั่งเหมือนอาหารโต๊ะนั้น มันสำหรับ5ท่านนะคะ
นี่คุณกลัวว่าผมไม่มีเงินจ่ายเหรอ
เออไม่ใช่แบบนั้นค่ะคือฉันกลัวว่ามันจะสิ้นเปลืองค่ะ
ถ้าผมทานไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะห่อกลับเอง
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่สิ เขาให้เธอมาเสิร์ฟอาหาร เธอก็เสิร์ฟอย่างนั้นเหรอ
ผู้จัดการคะ การบริการและการดูแลลูกค้าคือหัวใจหลักสำคัญของภัตตาคารเรา ถ้าเกิดว่าผู้จัดการบริการลูกค้าแบบสองมาตรฐาน เป็นเพียงเพราะว่าการแต่งตัวของลูกค้า ฉันว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
นี่ เธออยู่ตำแหน่งอะไรฮะ ไม่รู้จักเจียมตัว กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน ถ้าเธอพูดมากแบบนี้อีก ฉันจะหักเงินแก
แล้วคุณล่ะ เป็นผู้จัดการภาษาอะไร ไม่รู้จักเคารพคนอื่น ใช้อำนาจในทางที่ผิด คุณมีสิทธิ์อะไรมาหักเงินเดือนเขา
ฉันสั่งสอนพนักงานของฉันอยู่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วย
คุณลูกค้าคะ ฉันว่าคุณลูกค้ารีบทานอาหารเถอะนะคะเดี๋ยวถ้าอาหารเย็นมันจะไม่อร่อยนะคะ
ซี เธออย่ามาเสแสร้งเป็นคนดีไปหน่อยเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าวันนี้ไอ้กรรมกรคนนี้ไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหาร ฉันก็จะหักเงินค่าอาหารมื้อนี้จากเงินเดือนของแก
เดี๋ยวก่อน คุณช่วยไปเรียกหัวหน้าเชฟของคุณออกมาหาผมหน่อย
นี่ ตกลงแกจะมาหาเรื่องหลอกกินอาหารฟรีใช่ไหม
จานนี้ก็เค็มไป จานนี้ วัตถุดิบก็ไม่สด ถึงว่าล่ะลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะ ถึงได้กินเหลือเยอะขนาดนั้น
รสชาติอาหารในภัตตาคารของเรา ก็เป็นแบบนี้แหละ คนที่เป็นกรรมกรอย่างแก คงไม่เคยกินอาหารที่หรูแบบนี้สินะ ถึงไม่รู้ถึงรสชาติอาหารของคนชนชั้นสูง อ๋อ ฉันรู้ละ คนอย่างแกเนี่ย ก็คงจะทำตัวเป็นราชาสั่งอาหาร พอมากินก็จะบอกว่าอาหารมันเค็มไม่อร่อยไม่สด เพื่อจะได้กินอาหารฟรีใช่ไหมล่ะ คนแบบเนี้ย ฉันเจอมาเยอะละ
เป็นราชาสั่งอาหาร ผมบอกว่าให้ไปเรียกเชฟของคุณออกมา
ไหน ใครมีปัญหาในภัตตาคารของเรา
ก็ไอ้กรรมกรคนนี้น่ะสิ มันคงอยากกินอาหารฟรี เลยบอกว่าอาหารพวกนี้ไม่สด ไม่อร่อย ตัวปัญหาก็คือตัวมันนั่นแหละ ไม่ใช่อาหารของเรา
รสชาติอาหารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย หรือว่าแกอยากมีปัญหากับฉัน
แต่ว่าอาหารจานนี้มัน
มันอะไร เธอเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ย จะรู้เรื่องอาหารดีกว่าฉันได้ไง
ภัตตาคารที่ราคาอาหารสูงขนาดนี้เนี่ย แล้วรสชาติอาหารแย่ พวกคุณไม่กลัว
พอ หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ว่ายังไง อาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว ยังไงแกก็ต้องจ่ายเงินมาทั้งหมด
ใช่ จ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย
ผมจ่ายอยู่แล้ว โทรศัพท์ผมแบตหมด
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าโทรศัพท์ของแกจะมีหรือไม่มีแบต ถ้าวันนี้แกไม่จ่ายค่าอาหารพวกนี้มา อย่าหวังว่าจะได้ก้าวขาออกจากร้านนี้ไปเลย
คุณรู้ไหมว่าผมเป็น
ผู้จัดการคะ เดี๋ยวฉันช่วยจ่ายเองค่ะ คุณคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินค่อยมาคืนฉันก็ได้ค่ะ ผู้จัดการคะ ทำไมเงินเดือนของฉันยังไม่เข้าล่ะคะ
เอ้า เมื่อวานยังทำตัวเป็นฮีโร่อยู่เลย ในเมื่อเธออยากเป็นคนดีนะ ฉันก็จะให้บทเรียนกับเธอไงล่ะ
แต่ว่า
แต่อะไร ฉันจะบอกเธอให้นะ วันนี้เนี่ยท่านประธานจากบริษัท PNK Group จะเข้ามาตรวจความเรียบร้อย และก็มาตรฐานของภัตตาคารเรา และจะมาจัดงานเลี้ยงที่ห้องนี้ด้วย เธออย่าปากโป้งพูดถึงเรื่องเมื่อวาน ไม่งั้นเธอกับฉันเนี่ย เราได้เห็นดีกันแน่
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอยังรอไอ้กรรมกรคนนั้นน่ะ มาคืนเงินให้เธออะ <laughs> มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่เชื่อว่ามันจะเอาเงินมาคืน
ใครบอกว่าผมจะไม่มา
แหม แค่เปลี่ยนจากการแต่งตัว ก็จะให้ฉันคิดว่าแกเป็นคนรวยอย่างนั้นเหรอ แล้ววันนี้พกเงินมาจ่ายค่าอาหารไหมล่ะ
แกอย่าหวังนะว่าวันนี้เนี่ย แกจะมากินฟรี
จะพกเงินมาหรือไม่พกเงินมาเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวกับพวกคุณ นี่เป็นเงินค่าอาหารเมื่อวานครับ ขอบคุณเธอมากเลยนะ
เสร็จธุระแล้วก็รีบไสหัวไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้ ท่านประธานจากบริษัท PNK Group เขาจะมาจัดงานที่นี่ และฉันก็ต้องต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ฉันไม่อยากให้คนที่มีปัญหาอย่างแกอยู่ในร้านนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมา แกคงไม่มีปัญญาชดใช้หรอก
ไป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  รีบใส่หัวไปได้แล้วไป
ภัตตาคารที่รสชาติอาหารแย่ ยังไม่พอ ยังมีพนักงานที่พฤติกรรมแย่ๆแบบนี้อีก นี่ยัง กล้าต้อนรับประธานบริษัท PNK ด้วยเหรอ
เฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทของเรา คนนอกอย่างแกเนี่ยอย่ามาเสือก
ผู้จัดการฝ่ายแผนกต้อนรับที่บ้าอำนาจ ดูถูกลูกค้า ส่วนเชฟใหญ่ก็เอาเปรียบผู้บริโภค ใช้วัตถุดิบที่คุณภาพต่ำถึงว่าล่ะภัตตาคารนี้ ถึงได้รีวิวแย่ขนาดนี้
แล้วมันเรื่องอะไรของแก
แกอย่าทำให้ฉันโมโห ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือนะ
อย่าค่ะ
วันนี้ผมแต่งตัวดีขนาดนี้เนี่ย ก็ยังใช้บริการที่นี่ไม่ได้เหรอ
เหม็นสาบคนจนจริงๆเลย ในเมื่อคืนเงินแล้วก็รีบไสหัวออกไปเลยนะ จะมาเป็นตัวถ่วงและขัดขวางการทำงานของพวกเรา
นี่ นั่นคงเป็นเลขาของท่านประธานแน่ๆเลยดูสิ
ใช่นะสิ <laughs> คุณเลขาคะ คุณเลขาคะ นี่คือเชฟใหญ่ของเราค่ะ เตรียมพร้อมต้อนรับท่านประธานเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าท่านประธานจะมาถึงเมื่อไหร่คะ
เจ้านายก็ยืนอยู่ตรงนี้ไงครับ
คุณเลขาคะ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าคะ ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นแค่กรรมกรข้างถนนนะคะ จะมาเป็นท่านประธานของเราได้ยังไง
อ๋อ เรื่องเมื่อวานใช่ไหมครับ เป็นปกติอยู่แล้วครับที่เจ้านายแต่งตัวแบบนั้นตอนที่ไปดูไซต์งานก่อสร้างต่างๆในเครือบริษัทของเรา
เออ <laughs> ท่านประธานคะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ ผมสามารถตรวจเช็คคุณภาพอาหาร และมาตรฐานการบริการของพนักงานในภัตตาคารได้หรือยัง
ได้อยู่แล้วค่ะท่านประธานภัตตาคารนี้เป็นของท่าน ท่านสามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานและเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ คนหนึ่งก็ผู้จัดการ คนหนึ่งก็หัวหน้าเชฟ รวมหัวกันโกงบริษัท ใช้วัตถุดิบที่คุณภาพต่ำมาปรุงอาหารให้ลูกค้า หักเงินเดือนพนักงานโดยพลการ
ท่านประธานอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ มันค่ะ
อ้าว
มันเป็นคนสั่งการค่ะ
ผู้จัดการ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าให้เอาของราคาถูกเนี่ยมาทำอาหารให้ลูกค้ากิน คุณบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย เราจะมีรายได้เสริมไง
แกมีหลักฐานอะไร กล้าดียังไงมาใส่ร้ายฉัน
หลักฐานอย่างนั้นเหรอ นี่ไงหลักฐาน คิว ให้ทนายเนี่ย ดำเนินคดีสองคนเนี่ยให้ถึงที่สุดเลยนะ
ได้ครับเจ้านาย
สี่ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมขอแต่งตั้งให้คุณเนี่ย เป็นผู้จัดการภัตตาคารแห่งนี้
ขอบคุณค่ะ